ครับ กราบสวัสดีพี่น้อง FC นะครับผมชาว YouTube นะครับที่รับชมช่องชาติชายพาลุยนะครับผม ขอขอบคุณพี่น้อง FC นะครับผมที่ติดตามรับชมนะครับช่องชาติชายพาลุยเนาะ ที่เป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับผมนะ วันนี้ป้าเบิ้มจะนำไปวิ่งงานเหมาครับนะงานเหมาไกลๆบ่อนี่แหละครับผมนะ ใส่เต็มแล้วครับผมกำลังออกไปเนาะ เดี๋ยวไปดูครับผมว่าหน้างานจะยากแค่ไหนเนาะพอดีป้าเบิ้มเมื่อวานนี่ไปออกรถครับผม เอามิซูนะครับฟูโซ เครื่อง24ครับผม นะ วางดาวไปแล้วครับผม เดี๋ยวกำลังทำเรื่องออกเนาะ นะ แล้วได้มาวันไหนจะถ่ายดูครับพี่น้องเนาะ จัดทีมงานมาเพิ่มอีกหนึ่งคันครับ ฟูโซครับผมสีขาวครับ โอเคครับผมตามไปดูครับผมกดลงดินเนาะโอเคครับ เอาไว้ไก่บอกครับผมมันนี่เนาะ
ไหนเต้เห็นตรงของพี่เจเลี้ยวลงไปนี่คือตรงไหน ได้นั่นแหละของพี่เจเลี้ยวลงไปจะอยู่ขวามือขอไผ่อ่ะ
ทีนี้อะไรครับผม ไปแล้วครับ เสียแจ็คเราดังก่อนเลยวันนี้
ได้เมื่อเลยบริเวณนี่หย่อนลงได้เมื่อเลยเปิดได้กว้างๆเลย
อันนี้ผมนั่งถ่ายจากในรถนะครับรอดพี่น้องไม่ได้ลงไปนะ
ไปเดินหน้าไป ไปสวย วางไป วางไปสวยสวย วางไป วางไปเลยไปไปไป ไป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 ลองไป พอ พอ ตายมา เร็ว ตายมาเร็ว ยัดไป
แจ็คกำลังใส่ครับผม เต็มแล้วครับผม ของเสียยูกำลังไปเทงานนอกอยู่ครับผมในคันหนึ่งที่ว่าใส่ไปเทงานนอกครับ อยู่สี่คันครับผมทีมงานปลาเบิ่มเราเนาะกำลังจะไปเอามาอีกคันหนึ่งครับ เป็นฟูโซกันครับผม240เซงมากัน ไก่เต็มแล้วครับผมเนาะ ผมอยู่งานหนึ่งครับ ประมาณงานหนึ่งประมาณ ปรับเพิ่มแกเมาส์ไปเนาะ ครับที่ครับ ไก่เต็มแล้วครับผมที่เที่ยวแล้วผมเนาะ